กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาวได้เปิดตัวยุทธศาสตร์ระดับชาติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจนถึงปี สองพันสามสิบ และหนังสือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมุ่งสร้างความแข็งแกร่งด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในนครหลวงเวียงจันทร์ ท่านภูวงหลวงไสสนะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง ซึ่งร่วมพิธีเปิดตัวยุทธศาสตร์และหนังสือข้างต้น กล่าวครับว่ารัฐบาลลาวได้ให้ความสำคัญกับความพยายามแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยปัจจุบันครับ ทางกระทรวงกำลังร่างยุทธศาสตร์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับต่ำ และกฤษฎีกาคาร์บอนเครดิตในสปป.ลาว หน่วยงานของรัฐบาลลาวจะใช้นโยบายและเอกสารทางกฎหมายเหล่านี้เป็นกรอบการทำงานของส่วนกลางและระดับท้องถิ่นในการชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการดำเนินงานเพื่อบรรลุเป้าหมายลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกและดูดซับก๊าซเรือนกระจกจนเป็นศูนย์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว